ดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Rollercoin เหมือนเดิมนะทุกคนวันนี้เราเนี่ยเราจะมาหาเหรียญ RLT แบบฟรีๆกันนะครับ ก็ คลิปนี้เนี่ยเหมาะกับทุกสายเลยนะ สายฟรีสายทุนน้อยสายเติมสายทุนเยอะอะไรก็แล้วแต่นะ เอาไปใช้ได้นะครับ โอเคเรามี 4 อย่างด้วยกันนะครับสำหรับการหาเหรียญ RLT แบบฟรีๆนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกนะครับ กับอย่างที่ 2 กันเลยนะ ที่เพื่อนๆอยากคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะทุกคนอ่ะลืมบอก กดไปที่ขีด3ขีดนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็กดไปที่ แนะนำเพื่อนนะครับ นี่ referral โปรแกรมตรงนี้นะครับนี่กดเข้าไปนะ ข้อ 1 ก็คือแนะนำเพื่อนนั่นเองนะทุกคนเนี่ยเราจะได้เหรียญ RLT นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่แน่ใจนะ เราจะได้ของเพื่อนมาด้วยนะ ได้เปอร์เซ็นต์แบ่งเปอร์เซ็นต์มาประมาณนี้นะครับแต่จำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็จะได้รับประมาณนี้นะ แบ่งๆมานิดๆหน่อยๆนี่ตามนี้นะทุกคนอ่ะแล้วก็อันที่2นะครับ กดไปที่หน้าบ้านนะทุกคน อันนี้คืออันที่2นะครับ ก็ได้จากการขุดของเรานั่นเองนะทุกคน ก็กดไปที่ My Power ตัวนี้นะ แล้วก็กดที่ ตรงนี้นะ Power นะ ตรงนี้นะครับ ก็กดมานะ ก็จะมีการ ขุดถ้าใครอยากได้ RLT แบบเต็มๆ 100% นะครับ ทุกคนก็พิมพ์ไป100 100 นี่แบบนี้นะ เปิดไปเลย100 แล้วก็เป็นลบไอ้ตรงนี้ให้เป็น0ด้วยนะ ประมาณนี้วิธีการทำไอ้ตรงเนี้ย วิธีการใส่พลังขุดเนี่ยพี่บอกไปแล้วนะ ทุกคนอยากได้ประมาณไหนก็ไปใส่เอานะ อันนี้ก็พี่แบ่งขุดนะ พี่เป็นคนแบบไม่ค่อยรีบนะ ไปแบบชิวๆไม่รีบไม่รีบไม่ร้อน แต่อยากได้โอเคเนาะพี่ก็จะแบ่งขุดประมาณนี้นะ พี่ขุดแม่งทุกเหรียญเลย ประมาณนี้นะ ก็จะได้น้อยหน่อยไม่เป็นไร ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็อันที่3นะทุกคนก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับการเล่นเกมของเราแต่ละตาเนี่ยเราก็จะได้นะของรางวัลที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ทุกคนก็ จะออกมาเป็น พลังขุดนะครับ หรือไม่ก็ไออะไรที่เขาเพิ่มเวลาไอเทมเหรอประมาณนี้นะ ก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะมีการสุ่มเนี่ยได้ เหรียญ RLT มาฟรีๆเลยนะครับ หลังจากการเล่นเกมนะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะ อันที่3นะครับอันที่4นะครับ นี่ไปดูที่ขีด3ขีดตรงนี้เลยนะทุกคน แล้วก็กดไปที่เนี่ยแท็กเวลนะ ก็คือแบบกำแพงงานอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเป็นภาษาไทยเขาแปลแบบงงๆอ่ะ กดเข้ามานะครับ ก็จะมีนะ ในส่วนของการทำแบบสอบถาม แล้วก็จะเป็นการเล่นเกมนะ ตรงนี้ด้านบนตรงนี้นะ จะเป็นแบบสอบถามนะทุกคน ก็จะมีแต่ละบริษัทแต่ละค่ายเนี่ย การตอบคำถามเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นคำถามง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอก ก็คือแบบ เราก็ตอบไปตามความรู้สึกตามความจริงอะไรประมาณนี้ จะทำให้ดูก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าการทำแบบสอบถามเนี่ยมันเป็นแบบข้อมูลเป็นความลับนะ ไม่ให้เปิดเผยอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็ใครอยากจะลองไปเล่นก็ลองไปดู แต่ถามว่ายากไหมไม่ยากนะทุกคน มันใช้ความรู้สึกในการตอบ มันใช้ความรู้สึกในการตอบไม่ยากนะ แต่ก็คือแบบ ถ้าตัวพี่เองเลยอะคือแบบไม่เคยผ่าน แม่งตอบอะไรก็คือไม่เคยผ่านเลยอะตอบไปแค่แม่ง2อันไม่ผ่านแล้วจบกูไม่ตอบก็ได้ประมาณนี้นะ ก็ อ่ะจะได้ไปแต่ละเรทก็ไม่เหมือนกันนะ ก็จะมีแบบได้มากได้น้อยตามนี้นะทุกคน ลองเข้าไปตอบกันดูนะ ใครที่ถนัดเรื่องแบบนี้นะเรื่องการตอบคำถามแบบนี้ก็ลองไปตอบกันดูนะ มันจะได้มา นี่นะ อันนี้ก็ได้เป็น1 RLT เลยโหได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวจะลองไปทำนะครับ เลื่อนลงมานะทุกคนก็เลื่อนลงมานะ เป็นการดาวน์โหลดแอปดาวน์โหลด เกมเนี่ยเข้ามาเล่นนะครับ ทำยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันแบบเยอะๆกันหน่อยนะ อันไหนเยอะดี อันนี้แหละขี้เกียจเลื่อนละ ตรงนี้เลยนะทุกคน ตรงนี้นะครับ เงื่อนไขการได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างนะทุกคนก็คือ5 RLT ตรงนี้ใช่ไหมเราต้องทำอะไรบ้างนะทุกคนก็ดูที่รายละเอียดงานตรงนี้นะครับนี่ กดเข้าไปดูนะว่าเขาให้เราเนี่ยทำอะไรบ้างนะทุกคนก็คือเนี่ยการดาวน์โหลดแอปเข้ามานะ แล้วก็สะสมเหรียญในเกมตัวนี้นะครับ ให้ได้ 500,000 เหรียญนะข้อเสนอการให้รางวัลก็คือต้องทำเนี่ยให้สำเร็จเนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงนะ แล้วก็ต้องเป็นผู้ใช้ใหม่เท่านั้นนะทุกคนนี่แบบนี้เลยก็ใครยังไม่เคยเล่นไม่เคยดาวน์โหลดก็ไปโหลดมาเล่นนะครับเราก็ค่อยลบออกได้นะทุกคนเราไม่ต้องเก็บไว้เมื่อเราได้เหรียญเราก็ลบออกเลยทำแบบสำเร็จแล้วนะประมาณนี้นะทุกคนก็ลองเข้าไป แล้วก็ใครที่เคยดาวน์โหลดมาเล่นแล้วอะไรประมาณนี้จะไปดาวน์โหลดใหม่เนี่ยก็คือไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเราต้องเป็นผู้ใช้ใหม่เท่านั้นนะครับสำหรับการดาวน์โหลดในเกมแต่ละแอปอะไรพวกนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเหรียญน้อยๆบ้างนะครับเราทำอะไรบ้างนะทุกคน ตามนี้นะครับก็คือเมื่อกี้เราดู Android เนาะนี่ตรงนี้ iOS นะทุกคนเปิดเข้าไป ดูที่รายละเอียดงานนะครับก็นี่ตามนี้เลยนะถึงระดับ15นะผู้ใช้ใหม่เท่านั้นนะเงื่อนไขการให้รางวัลก็คือภายใน 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมเลยนี่ทุกคนแล้วก็เป็นผู้ใช้ใหม่เท่านั้นนะครับก็ใครมีในส่วนตรงไหนนะครับเข้าไปทำกันดูเนาะก็จะเป็นการหาเหรียญเนี่ยที่แบบโอเคง่ายแล้วก็ซอฟต์มากเลยจริงๆเขาเพิ่มมานานแล้วแต่พี่ไม่เคยรีวิวเลยนะไอ้พวกนี้ตรงเนี้ยไม่เคยรีวิวก็จะแนะนำแต่แบบว่าให้ไปแนะนำเพื่อนนะครับหรือก็ปล่อยขุดอะไรประมาณนี้ พี่ก็ได้เล่นมาสักพักแล้วนะเมื่อเขาเนี่ยเราทำสำเร็จแล้วนี่มาดูที่ประวัติการจ่ายเงินตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นอันที่พี่ได้รับมานะก็จริงๆไอเหรียญเยอะๆเนี่ยก็มีได้รับนะทุกคนแต่เขารีเซ็ตไปหมดแล้วเหลือแต่ล่าสุดตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้มาเข้าทำสักเท่าไหร่นะก็ถ้าอันนี้คือได้จากการตอบแบบสอบถามนะถ้าเราตอบไม่ผ่านเขาก็จะมีแบบสัมมนาคุณมาให้สักเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะแล้วก็แบบว่าตอบผ่านก็จะมีบางบริษัทก็ตอบไม่ผ่านแม่งก็ไม่ให้อะไรเลยก็มีนะทุกคน โอเคเนาะก็4อย่างนะครับหาเหรียญ RLT เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรากลับหน้าบ้านกันนิดนึงไปคุยเรื่อง e-pass กันหน่อยซีซั่น5 เรามาคุยไม่เชิงคุยเท่าไหร่เพื่อนๆก็บ่นตัวเองละกันเนาะ บ่นตัวเองละกันนะครับก็เป็นการที่แบบว่า ตัดกะตันหาอยากได้นู่นอยากได้นี่นะครับ <laughs> เหรียญไม่พอซื้อบัตรอะทุกคนนี่ตอนนี้เหลือ44นะครับก็ บัตรผ่านเนี่ยอยากได้นะทุกคนนะถามว่าถ้าใครถามเนี่ย มันคุ้มไหมบอกเลยว่าซีซั่น5เนี่ยคุ้มกว่าทุกซีซั่นที่ผ่านมาเลยนะ เขาเนี่ยซีซั่น5เขาจะเน้นไปทางแบบว่าเครื่องขุดให้เราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะทุกคน นี่เห็นไหมจะมีแบบพวกพลังขุดกับเครื่องขุดนี่เยอะมากเลยนะแล้วก็แบบว่าอะไรในการอัปเกรดเครื่องขุดอะแสดงว่าไอ้ Marketplace เนี่ยใกล้จะมาแล้วนะทุกคนก็ เนี่ยเห็นไหมเขาให้เยอะมากๆเลยนะเน้นไปทางพวกนี้เยอะมากๆเลยนะครับนี่ พี่อยากได้นะแต่พี่แม่งเอาเหรียญเนี่ยไปซื้อตัวอื่นเยอะมากเลยนะ จะว่าพี่ก็อย่างเดียวนะทุกคนก็คือแบบว่าเว็บเขาก็จริงๆอ่ะชอบมีอะไรแบบเนี้ยอย่างกล่องสุ่ม loot box เนี่ยปกติไม่เคยทันหรอกนี่เห็นไหมเหลืออยู่บานแบะเลย คือบางคนเขาแบบอดใจได้นะ เขาก็จะไม่มาสุ่มกันหรอกเขาจะเก็บไว้ซื้อ บัตรผ่าน แต่อย่างพี่เนี่ยคืออดใจไม่ได้สักรอบเลยถามว่าเครื่องเขาน่ารักไหมเครื่องเขาน่ารักนะทุกคนแต่แม่งการสุ่มแม่งโคตรกากอะ่ะ พี่สุ่มไปอ่ะได้แต่แบบสีขาวทุกคนไม่ได้เครื่องดีเลยนะส่วนมากสุ่มกล่องแบบอื่นๆนะพี่ก็อย่างน้อยอะพี่ต้องได้สีฟ้ามั่งแหละประมาณนี้นะคือกล่องเนี้ยแม่งได้แต่สีขาวฮะไม่สุ่มแม่งดีกว่าเลิกสุ่มไปเลยนะสำหรับกล่องตรงนี้ใครจะสุ่มก็ ประมาณเนี้ย15 LT ก็ดูเอานะแต่จะเก็บไว้ซื้อบัตรผ่านก็ได้นะทุกคน ประมาณนี้เดี๋ยวไปให้ดูเครื่องขุดนะทุกคนเรามาดูตรงนี้ก่อน ถามว่าพี่มาบ่นอะไรอีกนะวันนี้ก็คือ <laughs> มาบ่นตัวเองนะไม่ได้บ่นใครนะบ่นตัวเองนะ เนี่ยมาอีกแล้วเห็นไหมนี่รูปธงสายรุ้งสวยๆงามๆตรงนี้นะทุกคนนี่ พี่ก็ไปแบบว่า เข้าร่วมรณรงค์ด้วยนิดนึงนะพี่ก็เข้าร่วมอยู่นะทุกคนประมาณนี้นะเขาก็มาแล้วทำไงอีกอะอยากได้ <laughs> อยากได้ทำไงอดใจได้ไหมอดใจไม่ได้จ้าซื้อเลยจ้านะครับก็ซื้อเลยนะพูดแล้วก็ซื้อเลย มีอยู่44จะซื้ออันนี้อันนึงก็ซื้อไม่ได้อะ มาแล้วเรียบร้อยซื้อไม่ได้ว่าเหรียญไม่พอมีแค่44นะทุกคนนี่ประมาณนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปหาเพิ่มอีก100 RLT เลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวดูว่าจะต้องเติมเป็นเท่าไหร่แค่นั้นเองนะซื้อแล้วเรียบร้อยนะนี่เห็นไหมความอยากห้ามได้ที่ไหนอะคลิกไวมากเลยนะ <laughs> ประมาณนี้นะทุกคนนะถามว่าโอเคอยู่ไหม แรงขุดที่ได้รับโอเคอยู่นะเครื่องสวยราคาน้อยโอเคใช้ได้ซื้อแล้วนะครับก็ใครก็อย่าทำตามพี่ก็ได้นะถ้าใครอยากได้บัตรผ่านนะพี่เป็นคนที่อดใจไม่ค่อยไหวนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าบ้านของเราก่อนเลยนะ ปุ๊บ ง่ายๆอันนี้ก็คือได้จากกล่องสุ่มนะนี่ เลิกสุ่มแม่งเลยได้แม่งกากประมาณนี้นะทุกคนนี่เดี๋ยวเรา พี่ต้องไปซื้อชั้นอะ ซื้ออีกแก ไปซื้อชั้นกันนะครับ เอาอันใหญ่นะ อันเล็กไม่เอา ตอนแรกว่าจะจัดห้องแบบว่าให้มันดูแบบเรียบร้อยนิดนึงไม่จัดแล้ว ทำอย่างนี้แหละ โอเค ประมาณนี้นะครับ ซื้อให้ดูทุกคลิปเลยนะเนี่ย เอาไปวาง ปึ้มชั้นมันเต็ม วางนะครับ ได้บวกโบนัสไปด้วยเห็นไหม เรามีชั้นวางเนี่ย เราได้โบนัสบวกไปด้วย ตอนแรกพี่มีบวก9นี่ ตอนนี้เป็นบวก10แล้ว ซื้อชั้นอย่างเดียวนะ โอเค เราเอาของไปวางนะคะปุ๊บ แล้วก็เดือดร้อนลงมาหาของเพิ่มอีก <laughs> บ่นตัวเองเก่งนะพี่เนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ เรียบร้อยนะจ๊ะ เรียบร้อยครับ ในการเสียเงินในวันนี้ของเรา เรียบร้อยซื้อเสร็จแล้วเราไปจบคลิปกันเลยนะ จบคลิปเลยดีไหม นี่ตรงนี้นะ เดี๋ยว เนี่ย เราอย่าลืมกดมาชาร์จไฟนะ พี่บอกทุกคลิป ตั้งแต่ทำคลิปแบบเริ่มเล่นแล้ว ถ้ามันเต็ม5เนี่ย ให้มีเครื่องขุดเยอะแค่ไหนนะ ถ้าเราลดไป5เนี่ย เครื่องมันจะไม่ขุดให้เรานะ ที่ต้องให้มากดชาร์จไฟนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ไม่พูดเยอะแล้ว พี่พูดไปหลายคลิปแล้ว ประมาณนี้จบคลิปกันเลยทุกคน วันนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไว้เท่านี้เนาะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ